สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ของทวีคนเดิมสู้ขู่ทุนครับติดตามโค้งที่สองหรือว่าโค้งสุดท้ายก็ว่าได้พี่น้องนำอาจารย์แดงให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้โชว์น้ำกัน นะครับไปอยู่บ่เศร้าโอ้ยบ้าน เงียให้ป่าทวนทวนอยู่พี่น้องนะครับไปหาเพื่อนก่อนพี่น้อง นะครับพี่น้องติดตามรอคอยโทรมาถามหลายติดตามอาจารย์แดงโค้งที่ท้ายโค้งที่สองโค้งสุดท้ายน้ำแน่ท่านพี่น้องก็ติดตามไปตาม มองละพี่น้องมองใดใกล้มองใดเพราะได้เอาก้อนก็เอาก้อนคือจังว่าล่ะพี่น้องเนาะมาฮอดอาจารย์แดงผลวันเงี้ยให้ป่าทวนทวนพี่น้องน้ำเต็มอยู่สวัสดีครับอาจารย์แดงครับ
จากทวีมาอีกแล้วแต่ <laughs> มา
ครับผม
โอ้ยน้ำท่วมพวกเราเอาเหี้ยปลาจะข้าวกัน
เตี้ย
ไปขึ้นไปทั้งคนละ
ปาโต
มึงเหี้ยพวกปลามันออกทั้งพวก
คน
มึงเรื่องคนน้ำฝนดีครับดีเนี่ยปีนี้ไหม
เตี้ย เข่าบางดีอยุกี้มาบ่ล่มนี่พี่น้องล่มแล้ว
โอ้ย นี่เราก็ต้องชัดขึ้นพวก
ล่มหมดแล้ว
โอ้
เอ้ยเข่าเพิ่น
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้เอา
โอ
มันกิน้มันพวก
มาติดตามโค้งสุดท้ายโค้งสองได้เนี่ย
เอาโค้งสองแท้
โค้งสองโค้งสุดท้ายตัวพี่น้องถ่า
เอาสูตรที่สองโค้งสุดท้ายก็คือจะทำกันนั่นแหละ
ระวั งตกน้ำเด้อว่าไปเอาเด้
โอ้
อังไหวน้ำบ่เปลี่ยนอยู่
เอาไปพ่อพุ่น
นี่ตาเจียไม่ สู้ดากตืม
ไป
เอาพี่น้องนะครับ
ที่จะ อาจารย์ทวีจะมาไปพุ่น
เป็นขยันคักขยันแน่พี่น้อง
ไปพุ่น
คนรวยเป็นสิหลาคนมีพี่น้องผู้สาวหลายๆเด้บัดนี้พี่น้อง
แต่มาพุ่นละ
สาวทางเมืองนอกโทรมาเอาเบอร์โทรว่าสันวุ่นวันอยู่ พี่น้องไปรอเบิ้งน้ำกัน
มีคนถามหาอยู่แต่
ฮะ
นี่ไอ้ที่ยังถามหาอยู่แต่
ว่า FC ทางเมืองนอกถามหาอยู่
ว่า
สาวฮ่องกงที่
ถามหาเลยก็บอกเลขก็ถือ
โอนเงินให้เด้5,000 เด้
โอ้
ระวังระวังยายกิดค้อนใส่หัวเด้อ
แม่แต่ ว้ายเราบ่บายยังหรอกแม่บ้านเราใจดี
เอ้ยลองเบิ้งเสร็จแล้ว
บ้านใจดีพอแต่ว่า เพิ่นฝันดีๆทั้งหมดดิ
แม่บ้านนี่ ไอ้กิด
ต้องหันวิ่งสวนบัดนี้วิ่งกันสามด้วยพอนะ สามแล้วเลยจับเอาเลขอาจารย์แดงไอ้เสียงเรียกว่าฝันดีเลยตื่นขึ้นมาเมื่อเช้าคุยกันเนี่ย
ไอ้กิดอ่ะ ไอ้กิดอ่ะ
แม่น
ฝันเล่าติไอ้กิดอ่ะ
ถามแล้วคุยกันเมื่อคืนนี่
โอ้
นี่แต่ว่าดีบอก
พี่น้องนะครับ ไป หาอาจารย์แดงน้ำกันบัดนี้เบื้องตัวเลขในทางโค้งที่สองหรือว่าโค้งสุดท้ายของเพิ่นนะครับเพิ่นเตรียมการถ่ายอยู่สวัสดีครับอาจารย์ครับ
เอาสวัสดีอาจารย์
ครับผมเอา
ทวี
บัดนี้มาติดตามโค้งที่สองหรือว่าโค้งสุดท้าย
มาเอาสูตรสอง
สูตรสอง
โค้งที่สอง
ครับโค้งที่สอง
โอ้อันเดียวกันนะ
ครับอันเดียวกันนั่นแหละให้พี่ให้น้องเพิ่นได้เบิ่งได้ชมน้ำกัน
โอ้ FC มีผู้ถามหาอยู่แต่
นะครับ ครับผมถามหาอยู่
ว่า
นะครับ
ถามหาเห็ดหยัง
ถามหาตัวเลขแล้วเพิ่นอยากได้ตัวเลขเนาะ
ตัวเลข ไม่
ครับ
ตัวเลขก็เฮ็ดไว้อยู่นี่แหละ
ครับ
โค้งสูตรที่สองที่หนึ่งก็เอาไปเลยที่ละ
ครับ
FC สีเบิ้งที่ละ
ครับอันนี้คือสูตรที่สองบ่
เอานี่สูตรที่สอง
สูตรที่สองเอาเน้นๆได้จานเด้อ
มันมีสองสูตรยังไงเยอะ
เอาให้แม่นเด้องวดนี่
เอาให้ยักษ์ดีแม่นว่าแม่นเนี่ยเอาให้แม่นละแต่ว่าฝันดี
อย่าให้ FC ข่อยตายเด้อ
แม่บ้านนี่ฝันดีคือกันวะ
ไอ้บ้านกิดอ่ะ
เอาเลขอาจารย์แดง้ไปเสี่ยงมือนั่นแหละ
เอ ย เตี้ย
เอาเสี่ยงด้วยเจ้า อะไรมาเสียงตื่นขึ้นมาเมื่อเช้าฝันดีหลายมา
โอ
เดี๋ยวสิแก้ฟัง้หึงสิบ่แก้ให้สิฟัง้แก้บ่
โอ เอา แก้ก็ค่อยแก้เบิ้งเอาเลขของอาจารย์แดงไปก่อน
เนาะแก้อ่ะ ใส่แว่นตาข้าวกันบ่ใส่มันบ่เห็นหงดีแม่
นะครับเบิ้ งคลิปอาจารย์แดงก็ได้พี่น้อง เอามาลงน้ำกันมันจะมุนอุ้ยปุ้ย
มันสิมุนเนาะ
ครับคลิปไผคลิปมัน
โอ
นะครับเบิ้งเลขข้องอาจารย์แดงกองคงที่สองหรือว่าสูตรสองพี่น้อง
นี่ใส่เนาะโค้งที่สองสูตรสอง
นะครับเป็นยังไงอาจารย์แดงไม่ตัวไหนแน่งวัด
โอ้งวดเนี้ย
ครับเอาเข่าทองเรียงเลยเด้อเพราะว่าเวลามันไล่คำแล้ว
เอา เอาจากหน้าที่อาจารย์
จาก 10 นาทีพอดี
นี่ เบิ่งหน้าที่นะแม่นะเดี๋ยวสิ
ครับเบิ้งแล้วมันยาวมาหลายแล้ว
เฮ็ดเร็วๆเลยฮะ FC ถามหามันสิเฮ็ดเร็วๆอย่ามันเกินเวลา
เอาเบาบอกตัวเลขมาเลยคนที่ว่าให้เฮาเบาหลาย
เอาตัวเลขเลยเดี๋ยว เอาสูตรที่สอง
นะครับ
สูตรสอง โค้งที่สองละ
ครับ
โค้งแรกลงไปให้อาจารย์ทวีเพิ่นลงแล้ว
ครับ
เอา บอกตัวเลขเลยเนาะ
บอกมาเลยตัวสิบอกที่น้ำใดมันคำแล้วมัน
มันคำเนาะมันเหมือนมายามใดก็คำยามมันละ
ตัว ที่มาสรุปตัวเลขตัวที่มาเขียนวงกลมมันก็จะได้เวลาพอดีตัว
เดี๋ยวเฮ็ดดีครับ เอา 120เอาเบิ้งตัวหน่อยก็เนาะเดี๋ยวอธิบายให้ที่ฟัง
120เตะ เอา
เอาอะไรนี่นะ
เอามา
เอา
นี่
120
สูตรเปิ้นพี่น้อง
บน
ครับ
ด้านนี้นะ
ครับ
FC ฟังดีๆ320
ครับ
237
ครับ
238
ครับ
เอาเลขน้อย เลขสองตัว20
ครับ
23 เอาไปได้นี่37
ครับ ครับ
38
ครับ นี่คือบนแม่นบ่
บน
บนได้อพี่น้องได้อนี่คือบน
บ่ว่าบนบ่ล่างแล้ววะท่าน FC ซื้อเป็นก็ซื้อไปเลย
นะครับพี่น้อง ตัวน้อยแน่ได้อพี่น้องพี่น้องก็สิจม
น้อยว่าเดี๋ยวเอาชุดใหญ่เอาล่าง47
เอา เอาล่างบัดเนี่ย ครับ
48
ครับ
67
ครับ
68
ครับ
มีเท่านี้ตัว
ครับมีส่วนนั้นเนาะ
เอาเท่านี้ละ
ครับผม
เอาโค้ง
นี่คือโค้งที่สองหรือว่าสูตรสองมันบ่
เอาสูตรสองโค้งที่สอง
เอาบัดนี้พี่น้องเพิ่นบ่เห็นดอกตัวเลขมันตัวน้อยบัดเอาที่ใหญ่มาให้เพิ่นเบิ่งรถบัดนี้เพิ่นสรุปมาตัวเน้นๆฟันๆจริงๆเอาเนื้อพี่น้อง
มันตัวน้อย
นี่
กาแดง
นะครับ
เอาอาจารย์ที่พี่ให้
นั่นปากกาแดง
FC เบิ่งดู
เอาปากกาแดง
ปากกาแดง
เอาพี่น้องนะครับนี่คือ ชุดใหญ่ของอาจารย์แดงด้วยพี่น้องโค้งที่สองหรือว่าสูตรสองของเพิ่น นะครับพี่น้องเบิ่งพี่น้องเชี่ยวกันที่ติดตามโทรมาถามหลายข่าวหลายข่าวพี่น้องนะครับติดตามให้แล้วได้พี่น้องขณะนี้เวลา 18:02 นาทีพี่น้องรีบทำคลิปให้มาแล้วนะครับไปเดินทางหาคุณพ่อคนพิการเพิ่งกับเขากับหน้าไปเพิ่นพี่น้องเนาะเอาพี่น้องอาจารย์แดงอธิบายให้พี่น้อง FC ฟังบัด
อธิบายก็สิวงกลมตัวมันเคยออกตัวเน้นๆตัว
ครับวงกลมเลยอาจารย์จัดการเลย
อาการบน
ครับบนมา
<laughs> นะ เอาโอ้ยเบิ้งแนมตัวพี่วงกลมกันเอาบนหนึ่ง เอาอาจารย์ที่พี่บอกเดี๋ยววงกลมเบิดก็ได้
102นะครับตัววงกลม
02
แล้วก็02
เอาเลขแม่บ้านว่ามี3
ครับ
เอาใช้แถวเดียวกันนี่นะ ตัวเน้นๆบน
ครับ
ล่าง ล่างนี่ก็ โอ้วงงามปะไหน เอาอาจารย์ทีวีเป็น
ครับ เอาพี่น้องนะครับอาจารย์แดงได้พี่น้องเด้อ
บอกวงกลม
โค้งที่2 16 ตุลาคม 2566 พี่น้องติดตามให้พี่น้องแฟนช่องเป็นที่เรียบร้อยนะครับ3ตัวตรงขึ้น120แล้วก็237พี่น้อง2ตัวคือ20 02 37 73พี่น้องแล้วก็ข้างล่างก็คือ67 76 48 84ได้พี่น้องเด้อนี่คือเลขของ
ที่มองสมัคร
อาจารย์แดงนะครับโค้งที่2ได้พี่น้องเด้อมาคอยจัดขาดคอยผ่านพี่น้องนะครับเอาวันนี้อาจารย์มีความมั่นใจอะไรในฟันดีบ่
มั่นใจเอาเลข ตัวนี้ FC ให้ FC เบิ้ง
ครับ
เอาเลขชุดนี้ไปให้แม่บ้านเสี่ยงนี่เพิ่นฝันดีกับชุดนี่สี่ตัวนี่
ครับ
นี่ละเพิ่นฝันว่า คนเอาเงินมาให้แต่ว่าคนมาหลายหลายอยู่เฮียน
ครับ ครับ
เพิ่นก็กระเป๋าบอกยังไงแจกผู้นั้นแจกผู้นี้ที่ไม่ผู้ละพันสองพันอาจารย์แดงบัน
ครับ
อาจารย์แดงเอาบ่พะนะ
ครับ
แม่บ้านถามนี่
ผู้เมียถามอ่ะ
<laughs> เมียถามดิ
อ๋อครับ
เออไม่เอาจ้าเอามาจาก2,000
ครับ
มา2,000กันเลยเลยเอาเลยนะ
ครับ
ฝันดีครับ
อืม
สูงวัดว่าฝันเอาเลขอาจารย์แดงไปเสี่ยงลองเบิ่งแต่ว่าเพิ่นว่ามี3ตีนมา3นี่พะนะ
ครับ ครับ
เลยมั่นใจ37ของเพิ่นนี่ล่ะ
อืม
นี่มั่นใจเลขอาจารย์แดงก็มี37นี่
ครับผม
ก็เลยเอาชุดนี้แหละไปให้เพิ่นเสี่ยงนี่ มีนี่มีนี่มีสองตัวนี่นะ
อืม ครับ
เพิ่นว่ามี3แต่ว่าเลขในสูตรมันมี37อยู่เลยเลยใส่ตัวนี้
ครับ
แต่ว่ากับชุดนี้นะเอาไปเพิ่นเสี่ยง
ครับ อืม
เพิ่นแล้วว่าเลขมี3นี่งวดนี่พะนะ
ครับ
3ยังล่ะ3ยังบ่ทันฝันอีกวะ
อืม ครับครับอ
บ่ทันจ่อมือวันืจ้า
ม ครับ
อันจ่อมือยังสิบอกอีกวันจ้า
โอ
เพิ่น้ว่า3ก็เลย37ในสูตรมันของมั่งสินะ
ครับอืม
อันนี้37 38นี่นะ
ครับ
นี่ถือกันนี่37 38
ครับ
01 02มันนั่นชีพแรกเบิ้งแล้วนะ
ครับผม
มันจะมีสามีตัว
อืม นี่สำนีเตี๋ยมาให้เบิ้งรูปบัตรนะให้พี่น้องเพิ่นเบิ้งดีๆบัตรนะ
อ๋อ FC เบิ้งกันนะ อธิบายให้ FC เบิ้งเขาแล้วแต่ว่ามันจีหลายตัวบ่
พี่น้องบัตรแคปหน้าจอไว้
หลายตัวบ่หลายตาบ่
พี่น้องก็สิเบิ้งบ่คักนะครับเพิ่นสิงไปสิงมา
มัน
นะครับวันนี้ให้เบิ้งพี่น้องแคปหน้าจอไว้ตัวใหญ่ๆ
ฝันดี
นำกันพี่น้องนี่คือเลขของอาจารย์แดงงวดประจำวันที่ 16 ตุลาคม 2566 พี่น้องโค้งที่2หรือว่าสูตร2ของเพิ่น นะครับวงกลมเน้นๆข้างบนก็คือ 120แล้วก็237แล้วก็320แล้วก็3แล้วก็238พี่น้องนะครับตัวนี้คือ120แล้วก็237นะครับแล้วก็20แล้วก็37ด้วยพี่น้องเด้อตัวเน้นของเพิ่นนะครับสำหรับข้างล่างตัวเน้นคือ6776แล้วก็47 4884ตัวกันตัวรองก็คือ47แล้วก็68ด้วยพี่น้องเด้อหามาค่อยจัดพี่น้องขัดค่อยผ่านพี่น้องผมเป็นสื่อกลางเป็นท่านบุญกับพี่กับน้อง เพียงเท่านั้นพี่น้องนะครับบทสนับสนุนให้พี่น้องไปเล่นการพนันแต่อย่างใดเด้อพี่น้องเด้อสนับสนุนพี่น้องซื้อสลาก กินแบ่งรัฐบาลเพียงเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเอาถ่ายคลิปแล้วอาจารย์แดง
ถ่ายคลิปไว้จ้ะเอา FC เบิ้งเบิดคือข้าวได้เอา FC ยายแม่บ้านก็ฝันดีเขาละอันบวกมังหันละ
นะครับอวยพรให้พี่น้อง FC ดู ครับ ครับ ครับเอาถ่ายคลิปแล้ว
ใส่เลยมีหลายซื้อหลายมี <laughs> หน่อยซื้อหน่อย
พี่หน่อย <laughs> พี่หน่อยซื้อหน่อย
<laughs> ว้ายทุ่มไปเลยแต่ว่าอาจารย์นี่ก็ทุ่มคือกันแหละงวดนี่
ขายเมียบ่มื้อเนี่ย
บ่ได้ขายคือเพิ่นดอกขายสิได้มีเมียใจมันนอนน้ำ
เดี๋ยว
<laughs> มันเป็นจังหา
ขายลูกขายลูกขายเมียขายข้าวขายน้ำซื้อเพิ่นได้ไหม
ง่ายบ่ขายคือเพิ่นดอกบ่ได้ขายยังดอก
มั่นใจเพิ่นได้มา FC มั่นใจแล้วขายเมียซื้อเลยเด้อพี่น้องว่าเสีย
ว้ายแม่นแล้วเนาะ
เอาพี่น้อง
วางฉันบ่ได้ดอก
ครับเอา
ให้ตัว
ครับให้ที่ยายจิตธิดาให้ว่าติ
เป็นหยัง อย่าติดดาตัวอย่าไปว่า
ย่านเมียหลายพี่น้องย่านแห้ง
อย่าไป
พ่อใหญ่แดงย่านหลายย่านยายจิตพี่น้อง
เจ้ากันเนี่ย
ย่านแห้งคัก
เอาว่าคลิปอย่าไปว่าขายเมียคือคนด้านว่าขาทิมเด้ผลว่าดิ <laughs> โอ้ย
อาจารย์สมชายบอกขายข้าวขายน้ำขาย
นะ ให้คน
ว่า ทวีคนเดิมถ้ามันใจว่าขายเบิดแล้วขายฮอดแม่เฒ่าแม่เฒ่าบ่ดีขายซื้อเลขนี่หรอกเอาเว้าน้องหัวบอลก็ได้พี่น้องอย่าไปใส่ใจเด้อพี่น้องการเว้าการจาเฮาทำคลิปเฮาก็เว้าตลกไปน้ำแกมตัวจริงไปน้ำพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้ขอให้พี่น้องอยู่ดีไม่แห้งนะครับขอให้พี่น้องเจริญเจริญในผลงานเลขของอาจารย์แดงของที่สองนะครับคำมืดเปิดตาแล้วพี่น้องเวลาก็จะเข้า1 ทุ่มแล้วเด้อพี่น้องเด้อนะครับจะขอยุติคลิปไปก่อนขอพี่น้องแห้งปังๆร่ำรวยเงินทองขอบคุณขอบคุณอาจารย์แดงอะไรที่ให้ตัวเลขแนวทางในครั้งนี้ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ใจบุญใจดีที่เข้ามาติดตาม รับชมและรับฟังขอบคุณ FC ทั่วโลกทั่วประเทศขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจทุกแค่เลยพี่น้องเด้อนะครับขอบคุณอาจารย์ครับอาจารย์แดงครับสวัสดีครับ
เอา FC เมืองนอกเมืองหน้าเมืองอยู่ไสก็ถามคือเก่าเฮาละ
สาวฮ่องกงถามหาอยู่
เลขตัวนี้ละแต่ว่าคักอีเลี้ยงวัดนี่
สาวฮ่องกงว่า
ครับผม
ให้ถึกในเด้อเขาใหญ่แดงท่านว่า
ว่า ชื่อหำว่าตัวมักบ่มักอันซื้อเบิดเลยก็ได้ซื้อเบิดตัวนี่แต่ว่าวงกลมซื้อแต่วงกลมหนักมันนั่นซื้อตัวร่อง
ครับ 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 ครับ
อันละใส่เลยแม่บ้านก็ฝันดีครับ
ใส่เลยเห็นบ่
เอาเลขอาจารย์ไปเสี่ยงแล้ว
ครับ
เอาไปนอนใส่ว่าเสี่ยงว่าวันสิเถื่อก็ฝันดีเด้อ
ครับ
ตื่นว่าฝันดีเลย
ครับผม
บอกได้ตีสี่บ่ล่ะ
เจ้
ตีสี่ไปตลาดเลยก็เอ้ยคักหลายว่ะ
เอาพี่น้องนะครับเพิ่นการันตีให้
การันตี
มั่นใจ 100%แล้วล่ะพี่น้องนะครับว่าถือแท้แน่นอนงวดนี้นะครับพี่น้องอยู่ดีไม่แห้ง
มาเอาเจ้าโค้งอาจารย์
นะครับเอามีโค้งสุดท้ายวันที่15ด้วยพี่น้องติดตามพี่เบิ้งในช่วงกันอีกรอบหนึ่ง
โค้งสุดท้าย
นะครับสำหรับที่นี้ขออำลาพระจากพี่จากน้องขอกราบกล่าวคำว่าอยู่ดีไม่แห้งกับพี่กับน้องอีกรอบหนึ่งสวัสดีครับ
เอาสวัสดีอาจารย์ทวีกับ FC เฮานี่ละเอาตัวนี้ละใส่เข้าไปเลย
ครับผม ครับ